สวัสดีครับ พาพี่น้องมาชม ผายิงหนูครับ ระบบไกทับหลังเนาะพี่น้อง เวลาเรากดไกเนาะ ตัวนี้ก็ปล่อยลูกดอกออกไปเนาะครับ สามารถถอดประกอบได้เนาะ เป็นแบบฝังรางครับ เดี๋ยวมาชมระบบไกกันเนาะ ระบบไกก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ มีแค่ตัวไกแล้วก็ เหล็กล็อกลูกดอกนี่เนาะ แล้วก็สปริงอยู่ด้านในครับ เวลาเรากดไกมันก็อีดันสปริงขึ้นแบบนี้เนาะ ตัวล็อกลูกดอกมันก็ยกขึ้นครับ ทำให้ลูกดอกของเรา วิ่งไปเนาะ ง่ายๆเนาะครับ ตัวนี้เป็นดามที่ผมทำไว้เนาะครับ เจาะเพื่อฝังรางเนาะ ตรงที่มาร์กไว้ตรงนี้ก็ เจาะเพื่อล็อกลูกดอกอีกครั้งหนึ่งครับ ไม้ก็แตกเนาะพี่น้อง ต้องลงซี่ครับ มาร์กไว้เพื่อ ใส่ขอบไกเนาะตัวเนี้ย สองจุดนี้เพื่อ ยึดรางครับ แต่ยังบ่ทันได้เจาะเนาะ เดี๋ยวผมมาประกอบให้เบิ่งครับ เอาใส่ไปแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง ง่ายๆครับ แต่ผมยังบ่ทันได้ใส่น็อตเนาะ เวลาเขากดไกครับ ตัวล็อกลูกดอกยกขึ้นเนาะ ฝากติดตามผลงานไว้ครับ สงสัยบ่อนใดก็สอบถามได้เนาะพี่น้อง สำหรับคนที่หัดทำเองเนาะ